เพื่อนเพื่อนเราไม่เก่าเลยเพื่อนเท่าคับหันข่างแต่แต่ว่าผู้ติดใส่ก็ผู้ใดน้อค่ะฮัลโหลโทรมาจะใส่น้อค่ะรับสายไอเน้รับสายไอเน้พี่โตเป็นเพี่นโตแบบเขาฮัลโหลผู้ใดน้อเดย์พี่โตโทรมาเนี่ยเิปดโทรไปหาเขาเดย์น้อโทรมาดูรู้ากันกินเออบอกว่าเอามาแค่สามขวดว่าสันสิได้นางเยาะเย้ยวุฒะรุ่นใหญ่เข่าตอนแรง เมื่อไีเมื่อไปยายเขาได้ไปทารักกะเปาเขาไปเกรบของเขาเนี่ยเขาใหญ่ไปทั้งมวลบอกเฮ้ยเออไปก็นยายยิ่งไ่ได้ไปยายเี่ไม่เอากินเลยเอไนี่เป็นบ้านยังขอขอกรีน้ำแ่งมาติแจ้งแล้วจังหวะในเมื่ออยู่ติแจงแล้วก็ทีนึ่งเขบอกว่าถ้าไม่ติดแจ้งแล้วผู้ค่าผู้ถามผ้คล้องรับบอกเลยของ้ายยมันมีคลองหลายก็ถือของคนที่ซีต้องพูดเอง ล้วบ่อนแบบ่นคัลเ้มหัวคันตรงทเบือรเราบบบอ่อนอ่อนต่ว่าบนรหัก็เลยนะแล้เห็นบ่จ้ะกับังอวดลเรเวงพี่น้องค่ะตอนนี้กับมูกําลังสีเสื้อผ้ามูกับนางวางแปนต้องพูดอสีเสื้อ้าพูดไทจะเขาสีมะดจเขาสีม่หดตอนไดเเป็นก็มใช่เกือบเป็นเราเกือวาที่ออกไปเกือบเป็นก็เกือบมาบดหลับพราะว่าต้องไปหาโตเกียวแล้วว่า สิไปอยู่บ่กันลงวันมันบกไปเขาต้องเซอร์ไพรมันก่อนดิเฮ้ยเออเขาต้องปิดฟืนปิดไฟแมนถ้าปิดไฟมันรูอตัวจูดี้เลยะดี้ยู่นี่มันี่ิดกันเอ่จังสีเลยเออแต่าอยาฝ้าจุดแค่นั้นแล้วเฮ้ยเพี้ยนสิมมดก่อนปักบักไว้ก่อนเฮ้ากับสีน้ท่าไปยินคุยกับมันซะก่อนทั้งหน้าเฮาสีวางแผนไว้ไ่อ่ะค่ะม่ ถือมึงควจะเคนเขาจังใดจังสีนะเออมึงเคยมาบกจังสันจังสีอันอันอันนี้ตรเออว่าได้ศูสอ่สู่นย์ฮสี่ปีบ่เฮ้ยนี่เออเออเออสีสีฟาโอเคโอเคอะสีเหลืองกับสีฟ้าโอเคโอเคราบไม่รู้ไ่รู้ไม่ว่าอายุพวกเขาจังใด โอ้ยจะแม่นมายากมาซาอีอันนี้เหลือบอีหยังเฮือนเขาละอยู่กลางเฮือนกระดดกกระเดือเขาละถ่ามึงว่าสันตะเวนผุนหุ้ยบิ่งในรีจนได้มาได้อวยโหลดแม่เขาอวยโหลดเลยเขาจอดไว้นี่แม่แม่เราไปอยู่ไว้เออบนโหลดบนหยังบวางแผนเลยอีหยังกระดายมือหะแหล่มันจ่อมันชี้มันจันมึงเปลี่ยนเจ้าภาพบอ กระมูกกระ่าบัานี้เออหมูกระถากันยังกปิดอ้ยหมูหลทถาเจ้าภาพมาบ่าสันมาามงเจ้าพานางหัวซุบหัวซิบแล้อมึงจะไหนกันมานานมือแทะแีบัเดเอาคือจบเลยร้องเพลงตังไต่มาจบเลย ฮัลโ h ล a ัล y หล y ัลโหลฮั y โหลฮัวโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลาจนหัวโหลหัวโหลฮันโหล เม okay. yeah, yeah, okay. okay. oh, okay. yeah. ื่อพวกเรามาถึงร้านหมูกระทะพวกเราก็จะโอนละเวงนิดหนึ่งนะคะเราเพื่อนกำลังเอามาอยู่เคยงานเอมาเพื่อนสาวเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอวันนี้จ้าวันนี้ฉันเป็นเด็กเสิร์ฟนะคะวันนี้เออเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเมื่อพวกเราเมื่อพวกเรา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 สาวๆก็จะมาก็จะอนละเวงนิดนึงนะกูโลกมาแบบ ก็ต้องนัดเอี่ยงทั้งสิ้นมาตัดผมตะบายมุ่งจนป่านนี้ยังว่าได้หอดบ้านอยู่ไหลล้วนไหลยล้วงมากเออเราจะไม่ได้มาเจอกันสันเอาช้างหนึ่งโอ้มันเป็นแบบผู้จัดการมาก่อนเด็กเลยเขาต้องเออมันเคยเป็นผู้จัดการมาก่อนก็ต้องให้ผู้จัดการมากกูกระเป๋ากว่านะผู้จัดการเออเอาล้าน น,นี่แบบนี้ตลับนี่อับใจเนี่ยส <x> นุกดเออนี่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 เออโอมิตะปูมิตะปูหิวหิวมีตะปูหิวหิวมิตะปูหิวหิวมีตะปูแันพวกนี่มากค้นบาหน้าลูกแถวเพิ่นมาอันแกงสุปเฮามาด่นะบย่กอการน้าค้นบากน้าลูกเพื่อนมาสินะ เอาแล้วไอ้เนี่เอาแต่ย้อเถอะดิตอนนั้นบ้เขาไปในบ้านใจจะเข้าเดือนบันี้เข้าตรงเมื่อนั้นรวไปอีสลาเขาอันเข้าทรงไปแห่งเพนบ้นี้แล้วกอันเข้าหลยาโซนโซนโซนนันคันมาพอกันมาพอกันเนีอย